ล่องอันนี้เป็นยาสูบกล่อง
มึงจะบอกหลายความคุ้ย
ครับ
ใส่แจ็คดูดิ
ครับ <laughs> ที่จดเบอร์มันพี่
ไหน
นี่
กระดาษจดเบอร์ไป
กระดาษจดเบอร์มัน
แต่ผม
ไหนกระดาษจดเบอร์
นี่ไง
มานี่ดิให้ไกลดิกระดาษจดเบอร์ นี่กระดาษจดเบอร์
ครับผม
คุ้ยตัวไพ่ว่าตัวมึงตัวกู
บ่ได้ตัวครับไป
ฮะ
ไม่ได้ตัวครับ
ใส่มึงกลางมึง
ถ้าสั่นผมถิ่มไปแล้วครับ
มันคือไม้
ครับผม
คือเหลี่ยมดี
เพราะผมโห
นี่นี่กระดาษจดเบอร์เนาะ
กระดาษจดเบอร์
ผมไปอำเภอมามื้อนี้
เออเหลี่ยมมองๆเลย
ครับผมไปอำเภอมา
มึงคนทางไหน
คนโคกสะอาดครับ
อำเภอ
อำเภอสว่าง สว่างวีระวงศ์ครับ
หืม
อำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ
อำเภอสว่าง
ครับผม
อายุไรมาไหนเนี่ย
35ครับ
ฮะ
35
จริงๆชื่อนาย
นายณัฐพิสิทธิ์วิทูลครับ
นายณัฐสิทธิ์วิทูล
ครับผมชื่อเก่าณัฐวุฒิวิทูลครับ
ไปเอาไล่มึงมาดิถอดเสื้อดิ มึงไปได้เสื้อกูมาใส่มาใส่
ผมไปกินเหล้าอยู่หาดอายครับ
หานไหน
หาดในเมืองครับ
มาได้ใส่อีกครับ มาดึกๆดื่นๆ
ครับ
ถ่ายนะนายย้อนแสงจับดีๆจับดี
ไปกินเหล้าไปกินเหล้าหาดอายตอนนั้น
ๆถ่ายไปแล้วถ่ายเอาเสื้อแจกเอาเสื้อเลยดิถ่ายดีๆเอาใบกระดาษจดเบอร์มาดิบางดิ
อาทิตย์โหลด
อ๋อเยี่ยมนะมึงนี่กระดาษจดเบอร์เฮ็ดคือจังกูเป็นเด็กหน่อยอนุบาล
บ่ครับอ้ายผมฮู้จักอ้ายอยู่
กูเห็นตั้งแต่ผมโง่ๆกูเห็นตั้งแต่อยู่นั่นดอกแล้วว่าเออมาใส่เสื้อคือกูอีกลุกขึ้นยืนเบิ่ง
ครับอ้าย
มือลง
ครับ
แขนข้างซ้ายซักอยู่ไส
แขนข้างซ้ายซักอยู่ระยองเรือนจำระยองครับ
เรือนจำระยองข้อหา
ตอนนั้นร่วมกันลักทรัพย์ครับ
ร่วมกันลักทรัพย์แขนข้างขวา
ซักอยู่ระยองครับ
เรือนจำไหน
ระยองครับ
ข้อหา
ร่วมกันลักทรัพย์
ร่วมกันลักทรัพย์
ครับผม
หันหลังมาข้างหลังซักอยู่ไส
อันนี้ซักตอนสมัยเรียนครับ
ซักข้างในหรือข้างนอก
ข้างนอกครับ สมัยเรียนตอนนั้นเป็นช่างช่าง
ถอดหมวกดิถอดหมวกดิ
ครับ
ถอดหมวกออก
ครับตอนนั้น
ชื่อจริงนาย
นายณัฐพิสิทธิ์
กินข้าวมายัง
ยังครับ
ยังมากินข้าวเอานี่กินน้ำกูนี่ กินนี่ปลาสลิดนี่
เดี๋ยวผมไปกินญี่ปุ่นกันมา
อืม
ครับผม
นั่งลง ลูกกี่คน
อีกสองคนครับ
เมียล่ะ
เมียปลาแล้วคนหนึ่งครับ
หืม
เมียคนหนึ่งปลาแล้ว
ปลาแล้ว
ครับผม
คือจังไดคือมาหากู
FC อ้าย
ฮะ
FC อ้ายครับ
FC กู
ครับผม
ติดตามกูมาโดนหรอบ่
โดนแล้วครับ
ฮะ
แต่ว่าช่วงผมบ่ได้บ่ได้มีโทรศัพท์
มึงเดี๋ยวยาบ้านมานะบ่
บ่มีครับ
เอาดี
จริง ผมรู้ว่าอ้ายเป็นจั่งใดครับ
ฮะ
ผมรู้ว่าอ้ายเป็นจั่งใด
เป็นยังไงกูเป็นยังไง
คือถ้าเอามานี่ผมก็แบบถึกส้นตีนเลยแหล้วถ้าผมเอามา
นี่บอกกระดาษจดเบอร์โทรมึง
เนี่ยผมไปอำเภอมาครับมื้อนี้ ผมสิไปเปลี่ยนชื่อเป็นอัศวิน
เปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
ครับ
เปลี่ยนเป็นยังก็อัศวินบ่
ครับผม
จะชื่อแรกพ่อแม่ตั้งให้เป็นชื่อหยัง
พ่อแม่ตั้งให้เป็นณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิ
ครับผม
แล้วไปเปลี่ยนเองเป็นหยัง
แม่ไปเปลี่ยนให้เป็นณัฐพิสิทธิ์
ณัฐพิสิทธิ์
ครับ
บัดนี้สิไปเปลี่ยนเอง
ไปเปลี่ยนเอง
ชื่อหยัง
อัศวิน
อัศวิน <laughs> เป็นหยังมึงจึงตั้งชื่อว่าอัศวิน
ผมอันนี้ผมสิตั้งเอง แต่พ่อแม่ตั้งให้แต่น้อยน่ะตุตะชื่อครับตุตะชื่อเล่น
ตุตะ นี่คือตุตะบ่นี่
ครับผมบัดนี้ชื่อจริงผมน่ะณัฐวุฒินั่นพ่อแม่ตั้งให้
เออ เออ
ชื่อแต่แรกบัดนี้พ่อว่าสิให้กลับไปใช้ชื่อแรกชื่อณัฐวุฒิ
เออ
แต่ว่าแม่เลาให้ไปเปลี่ยนชื่อเป็นณัฐพิสิทธิ์
เอานี่กินปลาสลิดนี่กินห้องท้อง
บ่ยากครับอ้ายเดี๋ยวผมไปกินผมมักสไตล์แบบคุณ ครับผม
แต่ละมื้อแต่ละเว็นครับ มาแต่ไสอีก
แล้วก็บัดนี้ผมน่ะคิดขึ้นมาเอง ผมย้านเขาเอาชื่อผมไปเฮ็ดหยังเพราะว่า
เอาถามตรงๆมึงสูบมามื้อใดล่าสุด
ล่าสุดบ่ครับ
ตอบแบบลูกผู้ชาย
อาทิตย์ที่แล้วครับ
อาทิตย์ที่แล้ว
ครับแต่มาอยู่นำอ้ายก็สิอยู่ในกรอบ
ฮะ
มาอยู่นำอ้ายอยู่ในกรอบคือบ่แต่ครับ ครับอ้าย
<laughs> ข่วย
อ้าวอีหลีตั่วล่ะอ้ายผมรู้ว่าอ้ายเป็นคนจั่งใดครับผม
<laughs> อาทิตย์ที่แล้วสูบมาจักเม็ดอาทิตย์ที่แล้ว
ครับผม ซื้อมา2เม็ดครับ
2 เม็ดดีวะสูบมาแล้วดีวะ
บ่ดีครับซุมื้อนี้บ่ดีครับ
ฮะ มันเป็นยังไงสูบแล้วมันดีวะ
บ่ดีครับ
อาการเป็นยังไงเว้าที่ละเว้าดีๆเว้าดีๆคันถามบ่ตอบดีๆ
ครับผม ครับ
บ่ตอบดีถือว่าฟ้ากูเด้
ครับมันบ่ค่อยดีปานใดครับ
ฮะ งูอยู่ว่ายืนทางหลังกูเป็นไผน่ะ
โอ้
ฮะ มือปืนกูได้นี่
ครับ
เออกูบอก
มีแต่เสือครับผมรู้อยู่ครับ
อยู่ในนี่มึงอยู่
รู้ครับ
ทำเสือได้นะมึงอยู่นี่มึง
ตามเสือลายอยู่นี่
เออเฮ็ดโตให้มันดี
ครับผม
กูเมตตามึงเลยกูจึงให้มึงมานอนเฮือนกูนี่
ครับ
กูสิโตนมึงเลยกูจึงให้เอิ้นมึงมานอนเฮือนนำ
แล้วก็ ผมมีไอ้ถูกจับอยู่อุบลนี่คือ ตอนนั้นขับ เสพประทุษร้ายครับ
ฮะ
ขับเสพประทุษร้าย
ขับเสพประทุษร้าย
ครับผม
ยังไงขอหายัง เป็นยังพฤติการเป็นยังไงครับเสพประทุษร้ายเนี่ย
ครับ ตอนนั้นผมไปวัดเอาเค้กให้ลูกเป่า ไปเอาเค้กให้ลูกเป่าบัดนี้ผมน่ะ
เมา
มาแต่ระยองขับรถเก๋งมาแต่ระยองครับ
อืม
บัดนี้ผมมาถูกจับอยู่ ในเจริญศรีนะเจริญศรีถูกด่าน
อืม อืม
ตามด่านว่าง่ายซะครับผมื
อ มขี่รถตอนนั้นติดคุกจักเดือน
บัด ตอนนั้นเดือนหนึ่งครับ
ติดเดือนหนึ่งอยู่ข้างในเดือนหนึ่ง
ครับ อุบล
เขาคุกออกมั่วซั่วเลยเนาะมึงเนาะเขาอีกว่าจักรอบ กูจัดให้เลยว่ากูจัดให้นี่
บ่ บ่ครับอ้าย
เอาวะ
บ่ครับ
ยังค่อยไปแถลงศาลสู่กันเฮา
บ่ครับอ้าย
เอาวะ
บ่ครับ
ยังน้อยๆมึงก็ได้เที่ยวขึ้นศาลอยู่ดอกวะ เฮ็ดตัวเป็นคนดีได้บ่
บ่ ได้ครับ
ต่อจากนี้ไป
ได้ครับอ้าย ขอบคุณครับ
ตาสายตามึงเหล่เหลี่ยมเนาะ
พอครับอ้าย
เหลี่ยมเนาะมึงนี่ คิดว่ามึงสิ กูสิลบเหลี่ยมมึง มึงนี่ นี่บ่กระดาษจดเบอร์โทร
อันตอนผมไป
ยำนี่ เอายำ กระดาษเบอร์โทรยำ
ผมกินเลยเด้อครับ
เออ ยำเลย เออ ยำ เออ นี่แหละคือยาแนวมึงจะมาสูบมาไง แดก แดกลงไป เซา เซาได้เซา
ครับผม
คันเซาได้ กูสิหาโอกาสดีของชีวิตให้นะ
ครับ
กูสิให้กำลังใจ แล้วสิพร้อมจะซอยเหลือชีวิตมึง
ครับผม
เลิกยาได้เลิก ครับ กูเบิ่งทรงมึงมานี่แบบเต็มกราบแล้วบักควย ตั๋วกูบ่ได้ดอก
ผม
อันนี้ได้เบอร์เธอนี่
ครับผม
อาจจะมึงจำมึงจื่อ นี่ เป็นบุญมึงแล้วแหละ มึงได้ มือกูได้บายหัวนี่
ครับผม
นะ เดี๋ยวหาข้าวให้กิน
ครับ
หาหม่องอยู่ให้นอน
ครับผม
เฮ็ดโตให้น่ารัก
ครับ
เฮ็ดโตให้ดี
ครับ
ฮักกูส่ำใดเฮ็ดกูส่ำนั้นล่ะ
ครับผม
แต่ที่สำคัญกูบ่เอาเปรียบชีวิตมึงแน่นอน นะ ลูกผู้ชายคุยกันรู้เรื่อง
ครับผม
ตั้งใจเฮ็ดโตให้มันดี อ้ายให้โอกาส หาแนวดีๆให้
ครับ
ยาเสพติดมันบ่ดีดอก เลิกได้เลิกเซา ครับ เลิกซะ เซาซะเนาะ
ครับ
โอเค ตามนั้นล่ะ ไป นั่งหากิน
ครับผม
อันนี้ครับ มาได้ใส่อีกครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นผมก็เมื่อยๆ งานหลาย มาขอนอนขออยู่ มันบ่ได้ <coughs> ไปพ้อกันตั้งแต่อยู่หน้าแวะจอนนี่ ก็เลยเอามานอนนำ ก็เลยเอิ้นมาสัมภาษณ์ เหลี่ยมที่ถืกฟ้าไป สูบม้า เอาฟอยล์มาสิมาสูบม้าที่เนาะ ให้ได้ให้แดกฟอยล์ไปนะครับ เป็นกำลังใจทุกท่านครับ ขอเป็นกำลังใจคนไทยทั้งประเทศนะครับเนาะ ภายในเวลาที่วิกฤตบ้านเมืองเป็นอย่างนี้นะครับ ขอเป็นกำลังใจคนไทยทุกคนครับ สวัสดีครับ